สวัสดีน้องๆ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 16 วันหวยออก เดี๋ยวเราจะมาเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ สักหนึ่งออเดอร์ก่อนนะครับ ดูซิว่าจะ ออเดอร์แรกเลยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ มีอะไรไล่ดูก่อนนะครับ แหม่ กราฟออกแนว sideway ซะเยอะนะฮะ ไล่เดี๋ยวรอดูตรงนี้ก็แล้วกันเดินดูจะดีกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ กราฟมันวิ่ง sideway นะครับ กราฟวิ่ง sideway บริเวณด้านบนนี้เป็นแนวเส้น grid นะครับเป็นแนว เหมือนกรอบการวิ่งของมันนะฮะ ไม่น่าจะผ่านตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าได้จุดเข้าบริเวณกรอบ แรงเทขายตรงนี้นะครับอยากจะเข้าออเดอร์ sell นะครับส่วนที่กรอบนี้ เพราะว่ามันวิ่งเป็นลักษณะ sideway นะครับแล้วตรงนี้เป็น เหมือนแรงซื้อขึ้นไปแรงซื้อขึ้นไปแรงซื้อขึ้นไปแล้วมันไม่ผ่านนะครับเหมือนกรอบการวิ่ง เดี๋ยวดูหลังแท่งนี้ครับ ดูหลังแท่งนี้ indicator ก็สัมพันธ์กันหมดนะฮะตอนนี้ ใหญ่กดเข้าออเดอร์ sell เลยนะครับมา เกิด gap ขึ้นไปแต่ไม่ผ่านโซนของแรงเทขายตรงนี้นะฮะ เป็นออเดอร์แรกของวันนะครับ วิ่งขึ้นไปในกรอบ แรงเทขายน้องๆสังเกต indicator นะครับ Sto นะฮะ ขึ้นมาอยู่ในระนาบเดียวกันหมดเลยนะครับ น่าจะชนะขาด ออเดอร์แรกของวันนะครับน้อง เปิดกราฟมาใช้เวลาไปไม่นานเท่าไหร่ก็คงจะ ปล่อยยาวเลยนะครับ เข้าแค่ออเดอร์เดียวพอ ไม่ต้องไปลุ้นหวยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรามีความรู้นะครับ ก็หาเงินจาก การเทรดได้เหมือนกันนะครับ โอเค ลากันที่1ออเดอร์นี้นะครับน้องๆสวัสดีครับผม